คอหวยแห่ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรม จุดประทัดแก้บนเลขหล่นชัด ลุ้นเฮงต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่ศาลาไอ้ไข่บันดาลทรัพย์วัดศรีทรงธรรมนะคะ อยู่ที่บ้านหนองกล้าตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากหลายพื้นที่นะคะ เพื่อมาขอพรขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่บันดาลทรัพย์นะคะ และก็หลวงปู่ทวดตลอดทั้งวันเลยนะคะ แม้ว่าการระบาดของโควิดจะยังมีอยู่นะคะ แต่ก็ยังมีคนเดินทางมาขอโชคขอลาภอย่างคึกคักนะคะ โดยในวันนี้นะคะมีคนเดินทางมาแก้บนด้วยการจุดประทัด ห้าพัน นัดนะคะ ถวายไอ้ไข่นะคะ โดยเลขผ้าแดงปลิวหล่นมาคือเลข สี่เก้าแปด นะคะ และก็ สามสี่ นะคะ สี่เก้าแปด แล้วก็ สามสี่ นะคะ จากนั้นก็ไปส่องเลขเด็ดที่อ่างน้ำมนต์นะคะ คอหวยนี่ เห็นเลขนี้เลยนะคะ เลขสี่ เลขแปด เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเก้า นะคะ บางคนบอกว่าเก้ามาแน่นะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็เห็นเป็นเลข สี่แปดแปดสี่ ตีออกมาก็จะเป็น ห้าเก้าเก้าห้า นะคะ หรือ เก้าห้าหนึ่ง บางคนก็บอกว่า หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะคะ นี่เลยนะคะ เลขมันหลายตัวก็มองเป็นหลายมุมนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ของไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรมนี่ให้โชคมาแล้วหลายงวดนะคะ งวดนี้บรรดาคอหวยก็เลยมาขอโชคในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะ ไปขอพรไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับที่วัดศรีทรงธรรมอยู่ที่อุดรธานีนะคะ สวัสดีค่ะ